เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับสโมสรแอธเลติกบิลเบา นักเตะของแอธเลติกถ้าไม่เกิดในบาสก์ก็ต้องโตที่บาสก์ประโยคนี้คืออุดมคติของสโมสรฟุตบอลแอธเลติกบิลเบาแห่งลาลีกาสเปน ทีมดัง1ใน 3ที่ไม่เคยตกชั้น ร่วมกับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ก่อตั้งขึ้นเมื่อในปีค.ศ. 1898 โดยมีนโยบายรับเฉพาะผู้เล่นที่มีถิ่นกำเนิดหรือผ่านการฝึกฟุตบอลในแคว้นบาสก์เท่านั้น หรือไม่ก็ต้องมีเชื้อสายชาวบาสก์จากญาติพี่น้องคนใดคนหนึ่ง พวกเขาประสบความสำเร็จได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้วยโคปาเดลเรย์ อีกทั้งยังมีนักเตะในตำนานอย่าง ราฟาเอล โมเรโน ผู้ทำประตูแรกในซานเมเมสได้รับรางวัลพีชิชีโทฟี่ที่ตั้งชื่อตามเขา เทลโม ซาร่า ผู้ทำประตูสูงสุดและคว้ารางวัลปีชิชีไปถึง 6 ครั้ง นักเตะทุกคนล้วนเป็นชาวบาสก์ทั้งนั้น ในธรรมเนียมการซื้อขาย หากต้องการซื้อนักเตะจากพวกเขาจำเป็นต้องจ่ายเป็นค่าฉีกสัญญาเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าต้องจ่ายเป็นค่าฉีกสัญญา มูลค่านักเตะย่อมสูงกว่าปกติเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเกป้า อาริซาบาลากา ย้ายไปเชลซีในปี 2018 ด้วยค่าฉีกสัญญา 80 ล้านยูโร เอมิลิก ลาปอร์ต ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2018 ด้วยค่าฉีกสัญญา 65 ล้านยูโร อังเดร เอเรล่า ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2014 ด้วยค่าฉีกสัญญา 36 ล้านยูโร หรือคาบี้ มาร์ติเนส ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในปี 2012 ด้วยค่าฉีกสัญญา 40 ล้านยูโร